แวอีลอดเคดาลืนนำจาเอโกนันโบเนละหอนนะหานี ออนตอนเกอีนอนีโซอินนันวีแฮคือลอดดันคือมันกนอกระบูจกคเดนะอึงมามัน อี
บางระมาดเย่เอเอบางระมาดเย่โอ้บางระมาดเย่
โอเค พร้อมครับ สาม สอง หนึ่ง สวัสดีครับพวกเราบางระมาด และวันนี้นะครับเราอยู่กับสาวๆ Friendship Hi แนะนำตัวเองกันหน่อยจ้า
ค่ะไอด้า Friendship Hi ค่ะ
เย้ สวัสดีค่ะ ตู่ Friendship Hi ค่ะ
สวัสดีค่ะไนท์ Friendship Hi ค่ะ
โอเคนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นอ่านเนื้อร้องทายเพลงเกาหลีกันเหมือนเดิม
อ่ะ
โดยที่สาวๆเนี่ยจะมาลุมหมีเลย
ถามสาวๆก่อนแล้วกันว่าฟังเพลงเกาหลีกันบ้างหรือเปล่า
ฟังค่ะ ปกติก็ฟังตลอด แต่ว่าหนูทำการบ้านมานะ
ยังไง
จริงๆแล้วหนูดูคลิปพวกพี่มา เพราะว่าแบบเออพอได้โจทย์ปุ๊บว่าต้องมาเล่นเกมนี้หนูรีบเปิดดูเลย
ดูคลิปไม่น่าช่วยอะไร
หนูนั่งเมอเลย หนูแบบ เออไม่น่าช่วยอะไร <laughs> ที่ที่ฟังมาไม่น่าช่วยอะไรเลย
ไนท์นี่ชอบวงไหนไหมมีโปรดปรานไหม
มีค่ะ เป็นชอบ Stray Kids ค่ะ
เฮ้ย
โอ้ย สบาย
ไม่มี
สบายใจขึ้นมาหน่อย
สบายใจได้อ่า
ส่วนฉันต้องบอกว่าตอนคลอดออกมาไม่พูดอุแวะอุแวะ
ร้อง
ว่าลองว่า
ถ้าอยากไปทำเวอร์ชันเต็มไปดูที่ Friendship Hi ได้ตู่ชอบวงไหนบิ๊กแบงใช่ไหม
ชอบบิ๊กแบง
เป็น stan ตึกดำไหม
ถูกต้อง
เหมือนกัน
เหมือนหมีเหมือนหมี
ดำสแตนเด็กด
ไอด้าไอด้าชอบวงไหนไหม
จริง ๆ ไม่ได้มีติ่งวงไหนเป็นพิเศษแต่ฟังหมด เพราะว่าเพื่อนเปิดอะไรให้ฟังก็ฟังหมดแบบกลิ่นเลือดออกมานี่มีแต่คำว่าเกาหลีเลยนะ
เฮ้ยนั้นนั้นลอง
เอามีดมาดิ อยากเห็นว่ามันจะออกไปยังไงเออลืมไปเลยลืมถามว่าในช่อง Friendship Hi เนี่ยจะเป็นประมาณไหนเป็นคอนเทนต์อะไรประมาณไหน
เออ เป็นประมาณไหนวะ
เออทุกวันนี้ยังไม่รู้เลย
ทำอะไรก็ทำ
เป็นเป็นช่องเกี่ยวกับเออเมาส์มอยผู้หญิง สาม คน ซึ่งจริงก็มีแบบมีทั้งเกม แล้วก็มีแบบเมาส์ประสบการณ์ชีวิตอะไรอย่างนี้
เฮ้ย เริ่มมี vlog ท่องเที่ยวเป็นรายการน้ำดี
on air ยัง on air ยังปล่อยไปยัง
คะ
เอาแปลว่าเป็นช่อง joy ๆ ไม่เน้นสาระ
สนุกสนาน
สนุกสนาน
สาวๆ โอเค
และกติกาการเล่นจะเป็นไงไปดูกันเลยค่ะ
คุณรู้สึกยังไงที่ชนะเลือกตั้งครับ
เขาบอกว่า โอ้ย ก็ทีมงานนะมีเนื้อเพลงมาให้นะเป็นเนื้อเพลงที่บางทีก็อาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อนนะก็ให้ร้องให้ใกล้เคียงที่สุดใครที่ตอบได้ก็ยกมือตอบได้เลยอ่ะขอบคุณมาก
กูทำอะไรต่อ
ไม่ให้ไอ้ด้านเลือกว่าอยากให้ใครร้อง
อ๋อก็เป็นงั้นไป
งั้นหนูก็ต้องให้เพราะหนูเป็นเกิดในวงดนตรีลูกทุ่งขอเลือกให้แบบว่าพี่ป๋าละกัน
ได้เลยครับไปได้มาครับเพลงแรก อันนี้ท่อนท่อน verse แรกกันนะ
อันรู้จักป่ะวงนี้
ไม่รู้
รู้
กูรู้เหรอ
รู้
รู้พี่รู้
โอเค
ไป
ลูกทุ่งนะ
แล้วกู
ไปลูกทุ่งซะด้วยไอ้ถ้าวงเป็นแบบแนวแรปอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวดูลูกคอมาเลยอาบุญจา อิมลินนายาจีเอออาซิมมินเดนุนกำนันดา ตือเน เฮกาจุงสนเนเด
อยากแห่หน้าหน้ากับมึงตอนนี้
อาซิมบัมบีนพัสไอซิมบุญทอจาเดวะโอโอโอ
น่าจะเป็นงานบุญ
อะไรอะไรอะไร
ต่อไปนะ
มาแล้ว
ต่อไปนะนี่ท่อนนี้เหมาะกับลูกทุ่งมาก อาเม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 
อันนี้เขาไม่ได้สวด
เหมือนกูอยู่ในวัดแบบ
เอาฮุกเลยไหมเอาฮุกเลยไหมฮุกเลยนะฮุกเลยนะ
ฮุกรู้เลยนะเนี่ย
กูยังไม่รู้เลยเนี่ยคืออะไรเนี่ย
ฮุกรู้เลยเนี่ย
บันบักทเวนินฮาลูเอใจจักทเวนินอีเนเร เนยับเพซอ
กูเริ่มอยากฟังให้จบเพลงแล้ว
จุเกซอ
โอ้ยจะตกเก้าอี้
ไฟติ้งเฮยาจีไฟติ้งเฮยาจี
ไป ตอบครับ
ตอบเลยครับ
Fighting Seventeen บูซ็อกซูน
และที่หมีตอบมา Fighting ของ Seventeen เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
เก่งมาก
เพลงนี้เพลงนี้พวกเราเต้นกันอยู่ใน TikTok
Fire
อ๋อ
ไม่เคยรู้สึกว่าสมองขาวขนาดนี้มาก่อนเลย
ได้ได้ตอน Fighting เหมือนกัน
Fighting หนูยังไม่ได้
อาบุญจา อิมลินนายาจีเอออาซิมมินเด หึนเนยายาจีมาวออเจเกซอ ไฟติ้งเฮยาจีไฟติ้งเฮยาจีและข้อนี้หมีบารามาได้คะแนนไป
ลูกทุ่งไปแล้วอยากได้แบบ
แบบไหนดีครับ
อาร์ แอนด์ บี ไหมเอาแบบว่า
อยากได้ อาร์ แอนด์ บี ค่ะ
เออ
เชิญครับ
อย่าคุยไปเยอะเท่าไหร่
ค่อยๆค่อยๆไป
อ๋อ รู้จักอันเนี้ยรู้จัก
รู้จักถ้ากล้ารู้จักจะเป็นแบบว่าเพลง mass
เพลงต่อไป เพลงนี้นะครับผมก็ขอมอบให้กับพี่น้องที่มาร่วมฟังกันวันนี้เลย
ครับ
ครับผม
ตั้งใจฟังเลยครับ
มนร้อนพิโอยนันสู้จีมัน Girl you got to know you got that vibe 네 미소는 fire fire 내 너는 깨워
ใช่ใช่กูตอบแต่ว่าแป๊บนึงนะ
เอาฟังก่อนฟังต่อก่อนฟัง
You got me feeling so like yeah yeah it's white 내게 너는 안 우는 รู้กันบ้างยังครับเนี่ย
จัวไปก่อนลองจัวไปก่อน
ผมเริ่ม
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
내가 너를 해보는 미션 불가능은 없어 Boy baby like camera action baby like camera action
ว้าสูงอืมอืม
เป็นคำตอบที่
ยังไม่ใช่ครับโอ้โห
ตอบครับแทยังเพลงไว้ Feeling Jimin บี ที เอส
เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
พี่หมีเก่งมาก
มันมีมันมีคำว่าอะไรคำแรกใช่เหมือนกัน
ใช่ใช่โอ้ยใช่มันมีสองเพลงขอโทษนะเวทีฉันขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วเพลงนี้บางมากเคยเต้นไปใน TikTok แล้วเหมือนกัน
เต้นอีกแล้วเหรอ
ใช่
ใช่ใช่นี่ไง
เออก็ว่าทำไมมันมันคุ้นจังเลย
말론 표현할 수 없지만 Girl you gotta know you got that vibe
몬론 표현한 수 없지만 Girl you got to know you got that vibe
내게 너란 하나뿐인 미션 불가능은 없어 baby lights camera action 나란 음악 위에 너는
내가 너를 해보는 미션 불가능은 없어 Boy baby like camera action
และข้อนี้หมีได้คะแนนไป
ต้องให้ต้องให้
คนเดียวนะครับเนี่ย
เออบอกแล้วว่าสามคนก็สู้ไม่ได้หรอก
เป็นเพลงที่พวกผมเคยเต้นด้วยกันไง
ถ่อมตัว
จริงๆจริงๆเพลงที่เต้นค่อนข้างที่จะดูกันออก
เหรอ
เหรอ
แต่เมื่อกี้หลายท่อนคือคุณมากนะ
จริง
เพลงอะไร
เป็นคำอ่ะ
เพลงนี้เป็นเพลงเก่าอ่าเชิญครับคุณนัท
ข้อต่อไป
โอ้ยส่งให้มันยิ่งใหญ่หน่อยได้ไหมล่ะ
ข้อต่อไปง่ายมาก
ง่ายมาก
รู้จักไหมวงนี้
โอ้โห ทั่วประเทศ
โอ้ย
เวอร์เวอร์ไว
gen ไหน gen ไหนอยู่ gen ไหน
Gen Gen Z ป่ะ
Gentleman
เจนทำแมนด้วย
กูจะรู้ไหมล่ะ gen อะไรคือ gen อะไรอ่ะ
Gen Z Gen Z
Gen Z รู้จัก
Gen Z รู้จัก
Gen Z ฟังไอ้หมีมันหมายถึงว่าแบบเป็นยุคไหน
Gen หนึ่งสองสามสี่สามจุดห้าหรือสี่อะไรอย่างเงี้ย
สอง
เออ
พร้อมครับมา
จัดไป
ตั้งใจฟังเลย โอ้โห เดี๋ยวเต้นให้ด้วยแหละ
นี่
ถ้ายังไม่รู้เดี๋ยวเต้นให้ด้วยซอนมีนายซึลินเดเวนามอีรอเนนยอโคฮานีชากูเนมันดี
กูไม่คุ้นอะไรเลย
จีอันโค
ให้กูเต้นตอนไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเต้นเดี๋ยวกูเต้น
ร้องกันไง
เดี๋ยวกูเต้น
กูเต้นตามกูเต้นตาม
เขาตอบได้ก่อนกูเต้นเชื่อกูดิ
โอเค
โอเคโอเค
เวอีลอดเคดาลืนนำจาเอโกนันโบเนละหอนนะหานีออนตอนเกอีนอนีโซอินนันวีแฮคือลอดดันคือมันกนอกระบูจุกคเดนะอึงมามันอีอะไรเนี่ยอีเจอีเจนเฮียมีอีเจนด้วย
ไอ้เนี่ยมาทำอะไรวะไอ้เกณฑ์อะ
อีเจนคือมันแน่นอนนาลืนอันจันนาเววอฮันจิโรอันนินอเนนโฮ
돌아와줘 멀지 않다면
I want nobody I want nobody
Nobody ค่ะ
Nobody ถูกต้อง
ถ้าเขาไม่ลองท่อนฮุกมากูไม่ไม่ออก
แต่คือเนื้อเพลงอะมันคุ้นไง
คุ้นเหรอ
ไม่คุ้น
มึงกูไม่คุ้นเลยฉันร้องคาราโอเกะบ่อยอะ
ตู่โชว์หน่อย
ท่อนแรกคุ้นด้วย
ท่อนแรกมาร้องยังไงนะตอนนี้กูลืมไปหมดละอ่ะลองท่อนฮุกไหม
มาเลยมาเลย
อาวัน
I want nobody nobody but you I want nobody nobody but you 나도 사랑을 싫어 네가 아니면 싫어 I want nobody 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 nobody
นี่ไอ้เหี้ย
แรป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 
จิมินาคินามันชินากานามันนาฮยอฮยออีเจนมันเฮีย
ไม่ด่าเขาทำไมเรา ขอบคุณครับ
난 싫은데 왜 날 밀어내려고 하니 자꾸 내 말은
ซอนมีนานซึลินเดเวนามอีรอเนนยอโคฮานีชากูเนมันดีทิจีอันโค
넌 나를 알잖아 왜 원하지도 않는 걸 강요해 I want nobody
อีเจนคือมันแน่นอนนาลืนอันจันนาเววอฮันจิโรอันนินอเนนโฮ I want nobody no
และข้อนี้ Friendship Hi ได้ไป
ฉันน่าภูมิใจจริง
ยุคนั้นเขาฟังแต่บิ๊กแบงไง
ใช่
วงคู่กันนะบิ๊กแบงวันเดอร์เกิร์ล
อ๋อ
สมัยก่อน
ช้าไปหน่อยช้าไปหน่อย
กูก็ไม่รู้หรอก
ไม่แต่ว่ามึงหันมาบอกว่าเนื้อคุณนะกูแบบ
ว่างเปล่า
ว่างเลยสมองหนูแบบ
ข้อต่อไปครับเลือกใครดีครับผม
ตอนนี้ก็รู้แล้วว่าเป็นยังไงนะ
รู้แล้วว่าแต่ละคนสไตล์เป็นยังไงตู่เลือกใครฮะ
ต้องบอกว่าเลือกยากมากเพราะว่าทุกคนเก่งกันหมด
ถูกต้อง
แบบสูสี
ถูกต้อง
ที่แบบ
อ่อมขอเลือกลูกทุ่งอีกรอบละกัน
ได้ครับ
love love ลูกทุ่ง
เพลงต่อไป เชิญรับชมรับฟังได้ณบัดนี้
Every time I walk Every time I run Every time I move away for art Every time I look Every time I love Every time I hope
บางครั้งก็หวังโฮปี้อะไร
อ่านว่าอะไร
โฮป
ผมขอเป็นแบบแนวดุดันได้ปะ
เดี๋ยวได้ดูดันดูดัน
Every time I walk I คุ้นๆมากเลยอ่ะ
ท่อนฮุกเลย
ท่อนฮุกต่อไป
โอเค
Everywhere
I be
Every time
I walk
Every time
I ไว
Every time
I run
Every time
I move
ไอ้ร้องเหี้ยเนี่ย
เอาใหม่เราอย่ายอมแพ้
ไม่ยอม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 ไอ้เหี้ยสั่น
มึงร้องให้ดีดิ
As a way
from us
all the street and the steel
J-Hope
เฮ้ย
ชื่อเพลงอะไรนะชื่อเพลงอะไรวะ
อ่าต้องตอบชื่อให้ถูกนะถ้าตอบชื่อไม่ถูกแยกได้เลย
ไอชื่อเพลงที่อะไรนะไอ้ที่อะไรไม่ลืมวะ
ชื่อเพลงอยู่ในเนื้อเพลงเลย
Street
Street มีคำว่า Street
On the Street ของ J-Hope
และ On the Street ของ J-Hope เป็นคำตอบที่ตึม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 ถูก
ลืมชื่อเพลง
Every time I work, every time I run, every time I move.
Every time I walk Every time I run Every time I move
Every time I work, every time I run, every time I move.
Everywhere
I be
Every time
I walk
Every time
I ไว
Every time
I run
และข้อนี้ Friendship High ได้คะแนนไป
ยอดสุดยอด
ไม่เราได้จากการขโมยอะ
ใครร้องดีครับ อันนี้ใครร้องดีฮะ
ขอแนวแบบมิกละกัน
เอาแบบภาษาเสียงเมื่อกี้
ใช่
อันนี้รู้จักบ้างอันนี้รู้จักไหม
เอารู้จักไว้ว่ารู้จักชื่อวงแล้วกัน
อ๋อวงวงพอจะจำได้
เอาแบบสไตล์วงนั้นเอาแบบสไตล์วงนั้นเอาแบบสไตล์
สไตล์วงนั้นรู้ไหมร้องไง
อืม
มาดูกันครับ
โยนด้วยโยนด้วย
โยนจริงเนี่ยโยนไม่ทิ้ง
แกก็ตลกเกิน
เพลงต่อไป
อ่า
มาพร้อมครับ
ครับผม
อันนี้น่าจะแรปหน่อย
โอเคโอเคอ๋อ
ไม่ใช่เหรอแรปเหรอ
อนุขอฮิปฮอปเลยไหม
ชากอนพาเซฮิมเดโมทันซากอนชิมาซองกินนอมอลาเกฮานามาตาจองจาอูกานาเลจิมากินนอนกินนอนกินนอนแล้ว
กินนอน
นึ่นนอนซูชอกาออมหนึ่งมุนเจยาพูโรยาฮันสุเกจาเหมือนตอนนี้กูไปวัดแล้วเขามี เคยไหมที่เราไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรอ่ะ
เออเออเอาหน่อยสู้หน่อย
อังกฤษมาแล้ว Can I be your boyfriend?
เคสวันโฟที Stray Kids
อ่ะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เก่งมากตัวแทนเด็กหลงอันนั้นเหรอ
ใช่เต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 
เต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 
건 발생 잊지 못할 사건 치명적인 매력에 홀라땅 빠져 자꾸 나를 자극하는 넌
ชากอนพาเซฮิมเดโมทันซากอนชิมาซองกินนอมอลาเกฮานามาตาจองจาอูกานาเลจิมากินนอนกินนอน
자극하는 넌 출처가 없는 문제야 풀어야 할 숙제야 Can I be your boyfriend?
ซูชอกาออมหนึ่งมุนเจยาพูโรยาฮันสุเกจา Can I be your boyfriend เฟชิพาได้คะแนนไป
ไม่เสียแรงละ
เออไม่เสียแรง
ไม่เสียแรงที่เป็นเมนวงนี้
ใช่
เหล่าสเตย์
แต่ผมรู้จักวงอยู่ เขาร้องเพลงเยอะ
เขาเป็นนักร้อง
ก็ถูกของมึง
ขายวงเลยครับอ่ะขาย Stray Kids หน่อย
วงนี้คือดีมากแบบเขาแต่งเพลงกันเองด้วยเขาทำเพลงกันเองอะค่ะแล้วเขาก็จะแบบโปรดิวเซอร์เองแล้วก็มี main เต้นแบบที่เก่งมากหล่อมากด้วยแล้วก็มี main ร้องที่แบบสุดยอดอย่างงี้มีแปดคนทั้งหมดเลยอย่าลืมไปดูกันได้นะคะ
เพลงออกไป
มึงงงอะไรเนี่ยนี่เป็นวงที่มึงรู้จักวงที่นัดรู้จัก
ประจำเขาเลยเนี่ย
โอ้โหฮุกอยู่ข้างหลังด้วยทรมานอีกนานเลย ว่าโอเค one two three ซึกัมบูดอดาเซอร์ไพรส์ A to C นอรินวินาเฮสุกันจาจูเดมาดินเฮโดดาโบนิกา
หนูว่างเปล่า
อาทูวีอูลิตาลาวาบาวา come on
แบบล็อกล็อกแบบล็อกล็อก
Training moon never beyond กันนิสิกาจี Let's get it feel so high oh my god สารบูยอมนุษย์กันจีดำดำนันตวีนี่คิบูยาโอนินฮาริมาซีไดมอนส์
นี่มีเอสด้วย
อืมนึกไม่ออก
I got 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 a special day นอนเน่
ขอจั่วก่อนครับ
เพิร์จัวมาเลย
Birthday Red Velvet
Birthday Red Velvet เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
เก่งมาก
มาได้ตรง Special Day
ใช่ใช่พอแบบ Special Day ว่าอุ้ย
I can make the
พอแล้ว
เออร้องยังไงนะต้นฉบับอะลืมแล้วเนี่ยต้นฉบับร้องไงนะ
ร้องไงนะ
มาเร็วมาร้องมาร้อง
ลองมาร้องให้ฟังหน่อยเร็ว
มาเร็วน้องพีนมาเร็วน้องพีนอ้าวตัวตัว
กดดันกันทั้งออฟฟิศอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับตรงกลางเลยครับตรงกลางเลย
เอ็นดูลูกกูก็ไม่ได้เติมลิปมาซะด้วย
ร้องเพลงเมื่อกี้โชว์หน่อย
อ่ะเอาเลย one two three four
อ่า
ออกแล้ว
อ๋อขอขอเต็มๆอีกทีหนึ่ง
อ่ะเต็มเต็มเลยเต็มเต็มเลยลูก
It's your birthday, birthday, bam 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 bam. Oh, this is shy and so icy, icy.
อ่า
ลืมไปเลยกูลืมไปซะสนิทเลยว่าเราอย่างนี้
พอน้องลองปุ๊บอะคุ้นเลย
นึกภาพออกเลย
ปามปาดามปามปาดามปาดามโอ้โห
โอ้ย
ลองสักกูลืม
ใกล้เคียง
ผิดไปหน่อยขอบคุณนะครับน้องพีฝากช่องทางฝากช่องทางฝากช่องทาง
ฝาก peach dot black b แต่ว่าตัว b เป็นเลขหกนะคะ แล้วก็มี ไอ จี ของวง Black B Official
ไปตรงนี้ไปตรงนี้แล้ว
ฝากด้วย
ขอบคุณครับและข้อนี้หมีได้คะแนนไป
ข้อท้าย
One two three 지금부턴 다 surprise A to Z 너를 위한 이 순간
ซึกัมบูดอดาเซอร์ไพรส์ A to C นอรินวินาเฮสุกัน
오늘 하루 마치 diamond I got I got I got a special day
มาซี Diamonds I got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  a special day และทายเพลงเนื้อร้องจากเกาหลีเสมอไป
คือว่า
คู่เลย
กินกันไม่ลง
ไม่ไม่ไม่เสมอกันเพราะว่านักร้องดีแบบว่าโอ้โหแบบเป๊ะ
อ่ะขอขอขอฝากผลงานหน่อย
แบบมีเพลงจะออก
ก็ยังไงก็อยากฝากช่อง Friendship Hi ด้วยนะคะ พวกเราก็จะทำเป็นไลฟ์สไตล์ของสาวๆ เพื่อนสาวๆเมาท์มอยกัน แล้วก็แอบมีเกมสนุกๆ ให้ทุกคนไปติดตามกันด้วย ฝาก เอ็ม วี เพลง Ditto ด้วย
ต้องไปดูผมอยากบอก
ไม่แต่ว่า เอ็ม วี
ต้องไปดู
เอ็ม วี อยู่ในคลิปสอนร้องเพลงนะคะไปดูกันได้
แล้วก็ทางช่องบารามาเนี่ยเดี๋ยวไปเล่นกับแฟนทาง Friendship Hi เขาด้วย
ใช่
ก็เดี๋ยวรอติดตามมาเลยโอเคแล้วสำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อนสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสุดยอดมากสุดยอด
เหมือนจะพูดอะไรต่อ เหมือนกูจะพูดอะไรต่อ
แม่งพวกเราบราไปก่อน